Yeah, I know I wanna, could you be the one? Good, good.
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมไอ้ Cropbytes นะครับ อ่า หน้าตาก็ในเกมก็จะประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ก็จะมาแนะนำสามแพ็กเกจที่มีขายวางขายนะครับ กดมาที่ Market ครับ คือร้านนี้นะครับ ร้านตัวนี้ครับ Market แล้วก็มาคำว่าแพ็คจะมีอยู่สามอย่างนะครับ มีแพ็คสองเก้าเก้า TRX นะครับ แล้วก็สี่เก้าเก้า แปด แปดเก้าเก้านะครับ แต่ก็มีอะไรบ้างก็มาดูกันนะครับ อ่า ครับ ก็มาวิเคราะห์กันนะครับ กับ Cropbytes Farm นะครับ เล่นอย่างไรให้คุ้มกับเงินลงทุนนะครับ แต่เกมนี้ก็อย่างว่านะครับ เป็นเกมที่คืนทุนช้าครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลายๆเดือนนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับ อ่า แพ็คแรกนะครับ สองเก้าเก้า TRX นะครับ ก็จะได้เป็นแปลงปลูกผักหนึ่งแปลงนะครับ อ่า ใช้เมล็ดหนึ่งเมล็ดนะครับ กับน้ำหนึ่งถังนะครับ ให้ผลผลิตข้าวโพด ถ้าปลูกข้าวโพดก็จะได้มาเป็นจำนวนหกชิ้นนะครับ หก หกฟักนะครับ ก็แครอทก็สามนะครับ ตามระยะเวลาการปลูกที่ผมลองปลูกก็เก้าชั่วโมงครับ ก็ตัวที่สองจะเป็นไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่สองตัวนะครับ ไก่ไข่สองตัว อาหารไก่นะครับ ใช้ต่อวันนะครับ ข้าวโพด อาหารข้าวโพดหนึ่ง น้ำหนึ่งครับ ก็ไก่สอง สองตัวนะครับ ก็ข้าวโพดสอง น้ำสอง ไก่ตัวหนึ่งให้สี่ ให้ไข่สี่ฟองนะครับ ก็สี่คูณสองก็เป็นแปดฟองต่อวันนะครับ ก็มาดูที่ตัวที่สามก็เป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับ ให้มาสิบเมล็ด แล้วก็น้ำอีกสิบถังนะครับ สำหรับแพ็คสองเก้าเก้านะครับ มาดูแพ็คต่อไปนะครับ อ่า สี่เก้าเก้า TRX นะครับ ก็แปลงหนึ่งแปลง มีต้นแอปเปิลมาให้นะครับ ต้นแอปเปิลนี้ก็เวลาปลูกเสร็จก็รด รดน้ำให้ใช้น้ำจำนวนห้าถังนะครับ ให้แอปเปิลสามลูกต่อสามวันนะครับ ครับ ก็ สามโลกต่อสามวัน ก็ไก่ไข่ตัวเดียวนะครับ สี่ฟองครับ ก็มีแพะมาตัวหนึ่งครับ แพะก็จะกินอาหารครับข้าวโพดสาม แล้วก็น้ำสองถัง ให้นม สามกล่องต่อหนึ่งวัน ก็เมล็ดข้าวโพดมายี่สิบเมล็ด น้ำอีกยี่สิบถังนะครับ มาดูแพ็คใหญ่กันนะครับแปดเก้าเก้าครับ TRX อ่า ก็ แปลงหนึ่งแปลงครับ แปลงปลูกหนึ่งแปลง ต้นแอปเปิล ไก่หนึ่งตัว แพะหนึ่งตัว เมล็ดข้าวโพดห้าสิบเมล็ด น้ำห้าสิบสี่สิบถังนะครับ น้ำ แล้วก็บ่อผลิตน้ำ ขนาดเล็กหนึ่งบ่อนะครับ อ่าหนึ่งบ่อนี้ก็สอง สองชั่วโมง สองชั่วโมงห้าสิบ ผลิตน้ำได้หนึ่งหนึ่งถังนะครับ ก็ วัวครับ วัวหนึ่งตัว อาหารข้าวโพด ใช้ห้า น้ำสองถัง ให้นมสี่กล่องต่อวันนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ก็ เราจะมาดูกันครับว่า อ่า ผลผลิตที่เราได้จะได้อะไรบ้างครับ กดมาที่ ตรงนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตรงไหนว่า อันนี้ครับ เกม ตรงนี้ครับ ก็ เนี่ยครับ อ้างอิงจากข้อมูล ในเว็บเลยนะครับ อ่า แพ็กเกจแรกนะครับ สองเก้าเก้านะครับ หนึ่งแปลง ไข่แปดฟองต่อวันนะครับ จะมาดูที่ราคาไข่กันเลยนะครับ ไข่ครับ อ่า แปดฟอง ต่อหนึ่ง จี ซี ครับ จี ซี นี้คือเงินในเกมครับ เวลาเราขายของแปลงเป็นเงิน จี ซี นะครับ ดูราคา จี ซี ได้จากไหนครับ ก็มาตรงคำว่าเทรดนะครับ เปิดไว้ครับ นี่ครับ ก็จะมีให้เลือกดูหลายราคาครับ จี ซี ก็ตอนนี้ก็ หนึ่งจุด หนึ่ง จี ซี ก็เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าแปดสอง TRX นะครับ อ่า TRX ก็ คิดดูครับคำนวณดูว่า หนึ่งวันเราจะขายได้กี่บาทครับ ก็ประมาณนั้นครับ ไข่ครับไข่ แปด ฟอง หนึ่งวันก็ได้มาประมาณ หนึ่ง จี ซี นะครับ อ่า ก็ น้ำสิบถังเม็ดข้าวโพดสิบเมล็ด ก็ข้าวโพดก็ไว้ปลูกน้ำก็ไว้ รดนะครับถ้าน้ำไม่พอก็เราจะซื้อได้ น้ำ นี่ครับ water ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่แปด สี่เก้า TRX นะครับสามารถซื้อได้ครับ ถ้าน้ำไม่พอนะครับ อ่าต่อไปก็ มาดูแพ็ค ที่ สองกันนะครับสี่เก้าเก้านะครับ แปลงหนึ่งแปลงต้นแอปเปิล ไก่หนึ่งตัว แพะ ครับ อ่ามาดูต้นแอปเปิลนะครับ ต้นแอปเปิลนี้ก็ น้ำห้าใช้น้ำห้าถังในการรดนะครับ ได้สามลูก ต่อสามวันนะครับ อ่าราคาแอปเปิล ไม่มีครับน่า น่าจะ ไอเข้า เขาเรียกอะไรครับเนี่ย feed feed mill เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมรอ ผมก็ยังไม่ได้ผลผลิตเลยครับ อ่ามาดูต่อต่อไปนะครับ อาหาร แพะ แพะตัวหนึ่งแพะ แพะ อยู่ไหนวะ แพะ อาจจะเป็นแพะตัวนี้นะครับ นมสามกล่อง อาหารข้าวโพดก็ นี่ครับ ถ้าเราไม่พอก็ จะเขียนว่า C C O S หรือเปล่าไม่แน่ใจครับเดี๋ยว ดูให้ครับ C O F นี่ครับ อาหารข้าวโพดครับ ใช้สามนะครับน้ำสอง ได้นมสามกล่อง มาดูนมครับ อ่า จะเป็นนมตัวนี้นะครับ สี่ขวดก็เท่ากับ หนึ่ง จี ซี นะครับ ตัวนี้ได้มาสามก็ ยังไม่ครบ หนึ่ง จี ซี ครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง จี ซี ก็ต้องสะสมไว้เรื่อยๆค่อยขายก็ได้ทีเดียวก็ได้ครับ อ่าเราจะจะมาแปลงตรงนี้ครับ อ่า ตรงที่เหรียญนี้ครับ ตัว G นะครับ เป็นแปลงเป็นเหรียญครับ ก็เหมือนเอาไปขายนะครับ นมเจ็ดกล่อง เท่ากับ หนึ่งจุดสาม ครับ ตอนนี้นะครับ อ่า มาดู แพ็คนี้ก็ไม่มีแล้วก็ข้ามไปครับ มาดูแพ็คใหญ่ครับ ก็ ผมจะข้ามเลยครับ มาที่ วัวก่อนนะครับ วัวหนึ่งตัว วัวหนึ่งตัว เป็น จะเป็นวัวตัวนี้ครับ พี หนึ่ง ข่าว ใช้อาหารข้าวโพดจำนวนห้าครับ ก็น้ำสอง ให้ นมสี่ขวดต่อวันนะครับ ถ้าซื้อแพ็คนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดขวดต่อวัน เพราะมีแพะ ด้วยครับ แพะได้สามขวด ต่อวัน เป็นเจ็ดขวดนะครับ วันหนึ่งก็จะขายได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ครับ อ่า ต่อไปจะเป็น บ่อน้ำขนาดเล็กนะครับ บ่อน้ำขนาดเล็ก บ่อน้ำขนาดเล็ก อ่า อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่มีในขายในกระดานเทรดนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อแพ็กเกจ ซื้อเป็นแพ็คสามแพ็คนี้ครับ ไม่สามารถขายได้นะครับ พวก แปลงต้นไม้ไก่ แพะอะไรไม่สามารถขายได้นะครับ แต่น้ำ น้ำยังขายได้อยู่นะครับ อ่า นี่ครับ สองจุดห้า ชั่วโมง ต่อหนึ่ง น้ำหนึ่งถัง อ่า ตัวนี้ก็ สองจุดห้า สองจุดห้า ก็คิดเป็นสามชั่วโมงต่อหนึ่งถังเลยก็ได้แล้วกันครับ วันหนึ่งก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงก็ คูณเอาครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็เดี๋ยวจะผมจะทำเป็นคลิปต่อไปครับว่า เราควรลงทุนซื้ออะไรครับ เดี๋ยวผมทำต่อครับ อันนี้ยังไม่เสร็จครับ รอคลิปต่อไปนะครับ มาดูราคา เทรดในตอนนี้ครับ เมื่อกี้ หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมครับ ตอนนี้ขึ้นไป สองจุด สองแปด อาร์ ที เอ็กซ์ ครับ หนึ่ง จี ซี เท่ากับ สอง อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ เอ้ย TRX ครับ ก็ มีประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำผลิตน้ำได้ครับ นี่ก็เป็นบ่อถัดมาครับ จากบ่อเล็ก นี่ก็ จะเป็น อ่า เป็นโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ เป็น แปลงครับ แปลงหนึ่งแปลง เราต้องการอะไรก็ซื้อในตลาดได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา ผมจะพันทำเป็นคลิป ซื้อมาลงทุนเลยนะครับ ก็ ผลตอบแทนก็ จะช้าหน่อยนะครับ แต่เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ก็มูลค่าผมตอนนี้ก็ซื้อหลังจากซื้อ อ่า ผมซื้อเป็น ซื้อ เป็นผมซื้อ แพ็คแปดเก้าเก้านะครับ มูลค่าตอนนี้ครับ รวมทรัพย์สินทุกอย่างก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า TRX นะครับ เดี๋ยวมารอดู พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บ ต้นแอปเปิลดูว่าใช้ทำอะไรได้บ้างครับ ก็ นี่ครับจะอันนี้ก็จะเป็น โรงสีนะครับ เอาข้าวโพด ไปทำเป็นอาหารข้าวโพดนะครับ ก็นี่ ถึงคิวอยู่แล้วครับ อีกอันก็อีกสองวันก่อนจะถึงคิวครับ ต่อคิวนานหน่อยนะครับ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใคร ชอบสายซิ่งสายซิ่งก็ อาจจะไม่ค่อยชอบเกมนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเกมสายเต่าครับ ช้าๆแต่เรื่อยๆครับ กว่าจะคืนทุนก็นานนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ